ข้าวห้างบ้านกุดจิกเนาะค่ะแรกเริ่มแต่กี้แต่เก่ามาหาพ่อแม่หันมีลูกหลายคนเนาะค่ะ มีลูกหลายคนมันนี่ข้าวมีพ่อกินข้าวอยู่ในถุงมันสิมันได้สุกมันได้แก่เต็มที่นะคะพ่อแม่ก็ไปเกี่ยวเอาข้าวที่มันพอห้าง คือมันเลยข้าวเมาอะนะคะ เอามาแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็ มานึ่งแล้วก็มาผึ่งสีตำตะกี้ตำขกมือตำขกมองเอามานึ่งปลาลุกินมันจะมีความหอมค่ะแซ่บ กินแล้วนี่จะบำรุงสมองความจำดีเนาะค่ะมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะในข้าวห้างนะ ที่เขาไปแช่แล้วมันสิมีงอกออกมามันเป็นสารกระบ้านะเพิ่นว่ากระบ้าเยอะเพิ่นว่านะ มันสิชะลอความแก่แล้วก็ช่วยในเรื่องความจำจะดีเพิ่นว่าค่ะ มันสิมี กากใยอาหารหลายเนาะค่ะมีไฟเบอร์สูงเพิ่นว่ามีวิตามินต่างๆเนาะ
ปูนี้เป็นอาหารหลักของคนผู้ไทยครับ ตอนเย็นมาก็ไปขุดกระปูมาตะโละครับเป็นเมนูกับข้าวเด็ดอาหารอย่างหนึ่งครับตะโละกับปูครับ
ทำผ้าขาวม้าเนาะค่ะมันก็เป็นวิถีชีวิตของไทบ้านเฮา ซึ่งว่างจากการทำนาเนาะค่ะก็มาทอผ้าค่ะแต่บ้านเฮาฮ้องตำหูกค่ะตำหูเพิ่นว่าตำผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าล้ำก็คิดมาจากอันผ้าอันของเฮาวิธีการผลิตผ้าขาวม้าล่ะค่ะ
ผ้าบ้านกุจิกจะมีของเด่นหลายอย่างนะคะ จะเป็นผ้าฝ้ายคุณสมบัติซับน้ำดีค่ะ แล้วก็ได้มาตรฐานทุกอย่างค่ะ สีไม่ตกค่ะ ซับเหงื่อซับน้ำได้ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ใหม่คือการปั๊มเทียนค่ะผ้าให้ลวดลายอย่างที่เราวางไว้ ค่ะ แล้วก็ไปย้อมคราม คุณสมบัติของครามคือ ซับเหงื่อและก็บำรุงผิวด้วยค่ะ เป็นผ้าทอมือปั๊มเทียนย้อมครามค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวที่นี่ก็มี วัดโพสีครับมีต้นโพ100 ปี แล้วก็มีทางวัดป่าโสพลธรรมรามครับ วิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็มีพระอาจารย์เกจิชื่อดังพระอาจารย์ชาตรีประภัสโลครับ